เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
สนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทพุทธธรรมประกันภัยจำกัดมหาชน ถ้าท่านต้องการพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
สถานีเฝ้าระวังเตือนภัย 1,796 สถานีและครอบคลุมหมู่บ้านเสี่ยงภัย 5,489 ต้นน้ำวัดน้ำฝนปริมาณน้ำฝน
แล้วกลาง
ส่วนกลางน้ำเราจะวัดปริมาณน้ำ
ที่มีอยู่
ที่เราเห็นตามสะพานต่างๆนะครับ
อันนี้กลางน้ำแล้ว
กลางน้ำแล้วพอมาปลายน้ำเราก็จะมีเรื่องของ CCTV หรือระบบโทรมาตร
มีฝนตกหรือว่าตกไหนเนี่ยทางเราก็จะเป็นหน่วยงานแรกๆที่มีสถานีวัดน้ำฝนสถานีวัดน้ำท่าอยู่ที่ทั่วไปทั่วประเทศก็เกือบประมาณ 1,700 สถานีนะครับเตือนภัยล่วงหน้า เราก็จะตั้งค่าไว้ว่าถ้าเกิดฝนตกขนาดนี้ จะเตรียมยังไงนะถ้าตกจากบนเขาแล้วไม่ท่วมแล้วลงมาข้างล่างเนี่ยก็เรียกว่าสถานีโทรมาตรก็จะเห็นว่าน้ำที่มาจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่ระบบสัญญาณเนี่ยส่งเข้ามาที่กรมทรัพยากรได้ไหม
ช่วงที่ฝนตกน้ำท่วมสิ่งต่างๆที่จะคอยเตือนภัยไปที่ Early Warning สถานีเตือนภัยไปเลยชมจอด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 ขอบคุณมากเรามาอยู่กันที่สถานีเตือนภัย Early Warning ของกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำท่วมดินถล่มโคลนทะลักเราจะบอกเลย
เตือนภัยด้วยปริมาณฝนนะครับและระดับน้ำที่บ้านหินแดนเราเตือนที่2 เมตร เป็นระดับสีเขียวเกณฑ์สีเหลืองก็อยู่ที่2 เมตร 50 พื้นที่ตรงไหนที่เป็นอ่อนไหวก็สามารถอพยพได้ทันท่วงที
อันนี้เราคอยมาดูบ่อยไหม
ก็บ่อยค่ะ ค่ะทุกวันค่ะก็คอยแจ้งทางผู้ใหญ่ทางชาวบ้านนะคะดูว่าน้ำจะมา
ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้หนึ่งคือรู้สถานการณ์น้ำว่าน้ำขึ้นน้ำลง น้ำที่จะท่วมในระยะเวลาเท่าไหร่สองเรื่องทรัพย์สินและชีวิตต้องขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ
ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงท่านอธิบดีพาดลนะคะท่านสั่งการเลยว่าช่วงฤดูฝน depression หรือว่าจะเกิดอุทกภัยต่างๆท่านบอกว่าต้องคอยดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในคนรากหญ้า
เราก็เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็แจ้งข้อมูลเตือนภัยตลอด 24 ชั่วโมงตลอดทั้ง 7 วันในช่วงฤดูฝนครับ
ขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ภัยดีคือว่าเวลาน้ำมาก็มีสัญญาณบอก
ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำภาค 7
สถานี
Early Warning เตือนภัยรอดและก็ปลอดภัย
เย้